บทถวายน้ำหิ้งพระ การถวายน้ำหิ้งพระนั้นเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนา มีการบูชาพระพุทธรูปในบ้าน นิยมทำกันอย่างสม่ำเสมอ โดยเชื่อว่าจะเป็นการส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน ทั้งเสริมเรื่องโชคลาภ การงาน การเงิน รวมทั้งได้รับอานิสงส์ต่างๆเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามการถวายน้ำหิ้งพระนั้นก็ยังมีในเรื่องของบทสวดถวายน้ำหิ้งพระ คำอธิษฐานถวายน้ำหิ้งพระ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ที่ถวายน้ำหิ้งพระพบเจอแต่เรื่องราวดีๆในชีวิต บทสวดถวายน้ำหิ้งพระ คำอธิษฐานถวายน้ำหิ้งพระ อรหะตาทีหิ นวะคุเนหิ สมนาคตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง อุทกังเทมิ พร้อมคำกล่าว ข้าพเจ้าขอถวายน้ำฉันนี้แด่องค์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนาด้วยเถิด สาธุ การถวายน้ำบนหิ้งพระต้องเปลี่ยนทุกวันไหม และควรถวายกี่แก้ว ชินแสเป็นหนึ่งวงภูดร ตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับการถวายน้ำบนหิ้งพระต้องเติมน้ำปริมาณเท่าใด ต้องเปลี่ยนน้ำที่ถวายบนหิ้งพระทุกวันไหม และควรถวายกี่แก้ว การถวายน้ำบนหิ้งพระปริมาณน้ำในแก้วต้องเติมเท่าไหร่ ควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้ว แต่ไม่ให้ล้น เพราะการเติมน้ำถวายพระเปรียบเสมือนกับการเติมเต็มให้ชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ขาดแคลน มีกินมีใช้ตลอดไป ต้องเปลี่ยนน้ำถวายบนหิ้งพระทุกวันไหม ควรจะเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวันให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ เพราะการเปลี่ยนน้ำพระเปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้าน ต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในบ้านทุกวัน ควรถวายน้ำบนหิ้งพระกี่แก้ว ชินแสเป็นหนึ่งตอบว่า แนะนำให้ถวาย3แก้ว อันเป็นการระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมชีวิตให้มีแต่สิ่งดีๆ น้ำในแก้วแห้งจะเป็นอะไรหรือไม่ น้ำถวายบนหิ้งพระห้ามปล่อยให้แห้งโดยเด็ดขาด เพราะการที่น้ำแห้งก็เปรียบเสมือนชีวิตที่แห้งเฉา ขาดความสดชื่น ขาดความอุดมสมบูรณ์ การเงินติดขัด อานิสงส์การถวายน้ำ10ประการ 1. คล่องแคล่วว่องไว 2. มีชื่อเสียง 3. มีความสะอาดบริสุทธิ์ 4. ปราศจากความกระหาย 5. มีบริวารมาก 6. อายุยืน 7. มีผิวพรรณผุดผ่อง 8. มีพละกำลัง 9. มีปัญญามาก 10. มีความสุข การถวายน้ำบนหิ้งพระควรเป็นน้ำดื่มที่ปากขวดเรายังไม่ดื่มมาก่อน หรือเปิดจากก๊อกเครื่องกรองน้ำโดยตรง ในขณะที่เราถวายน้ำต้องจับแก้วด้วยสองมือ ยกขึ้นสูงเหนือศีรษะเล็กน้อย น้อมถวายด้วยความศรัทธากายของเราก็จะน้อมตามใจไปด้วยความอ่อนน้อมให้ตั้งจิตประหนึ่งว่าพระพุทธองค์ทรงประทับนั่งอยู่ตรงหน้าเราผู้ถวายและกล่าวคำถวายข้าพเจ้าชื่อนามสกุลขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเพื่อสักการะบูชาน้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาเปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์พระเมตตาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอพระองค์โปรดรับน้ำดื่มนี้จากข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุการถวายน้ำหิ้งพระควรเปลี่ยนน้ำหิ้งพระเวลาไหนการถวายน้ำบนหิ้งพระนับว่าเป็นอมิสบูชาอย่างหนึ่งเป็นการถวายน้ำเปล่าหมายถึงการระลึกถึงน้ำพระทัยของพระพุทธเจ้าซึ่งหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยอยู่ว่าแล้วจะต้องถวายน้ำหิ้งพระหรือเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระเวลาไหนจึงจะดีสำหรับเวลาที่ดีที่สุดในการถวายน้ำพระหรือเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระควรจะเป็นช่วงเช้าและไม่ควรเกิน 10 โมงเช้าเพราะถือว่าเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ต้อนรับความเป็นสิริมงคลโดยในแต่ละช่วงเวลาที่ถวายน้ำพระก็มีความเชื่อว่าจะช่วยเสริมในเรื่องต่างๆด้วยดังนี้ช่วงเวลาถวายหรือเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระเวลา 6 นาฬิกาจะเสริมเรื่องโชคลาภที่ดีเวลา 6:30 น.จะเสริมเรื่องการเงินที่ดีเวลา 7 นาฬิกาจะเสริมเรื่องการเงินที่ดีขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ